เอาใหม่เอาใหม่
เปลี่ยนสองรอบไปนะไม่ไม่ตรงเนี่ย
ถามแปลกๆว่าพ่อผมทำยังไง
รอคุณเคนอยู่เนี่ยปลายทาง
เออ
เฮ้ย
ที่ทำไมมันไหลวะ
เฮ้ยมันเบี้ยวทุกรอบเลย แล้วตอนนี้พี่ไม่ได้เล่น Discord แล้วตอนนี้พี่เข้าเทียนแล้วนะครับ
เอ็กเอยี่สิบเอ็ดด่านนี้ที่หนึ่งหนึ่งร้อยที่สองหนึ่งพัน
อะ
ฮะ
อะอะไรนะ
อ่ะท่านผู้ชมฮะมาดูกันนะว่า เอ็ก เอ ยี่สิบเอ็ดนี้จะ
ทำไมคุณเคนไม่ใช่สีเหลืองอ่ะ
สนุกไหม
อ๋อผมเปลี่ยนสีแล้วพี่ผมไม่เอาสีหลักเป็นสีเหลืองแล้ว
นั่นไง
โอ
ชนกูยับเลย
้
เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีหลักเป็นสีขาวด้วย
ไหนฮะ
เดี๋ยวใจเย็นพี่
ตายเลยจ้า
สีขาวกับสีดำมันสีหลักผมนะเว้ยพี่
โอ้โห
พี่เต้ยพี่อย่า
โอ้โห
ต่อ
ตะโกน
โอ้เรียบร้อย
รู้เรื่อง
เลยจะ
เอา
บัญชี
ไอ้
เรื่อง
บีบัญชีบีให้อีกหนึ่งร้อยบาทสำหรับที่หนึ่งส่วนที่สองได้ห้าสิบบาท
เซฟเอาเอาเอา เอาเอาเอา ไอวินด่าเซฟว่า
ไม่ได้ด่า
เฮียพ่อมึงโอ้โหจบแล้วจบแล้วไอวิน
ไม่ได้ด่า
เออ
อ้าวพี่เต้ยอ่ะพี่โอพี่เต้ยทำ พี่เต้ยชนผม
พี่เต้ยผมต้องหลอกพี่เนี่ย
พี่ที เอสคืออะไร ที เอส คือทีม
โอ้โหมันให้เหินแบบนี้สองรอบอ่ะพี่
ขึ้นข้างบนหู แค่สองรอบวิน
โหมันเสียหลักต้องสูงกว่านี้ได้วันแล้วเมื่อไหร่ของพี่เพิ่งเล่นไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ
โอ้โหไม่ใช่สองรอบเหรอ
วิน
เมื่อตอนบ่ายนี้เอง
ดูบนฟ้าดิ
โอ้
หรือว่าถ้าใครอยากดูอะไรก็ย้อนกลับไปดูของเราได้นะ
ว้าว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 
พี่ลองเงี้ยขึ้น
ว้าว
ด่านดับฝันเด็กนี้
ใจเย็นพี่โอเค
โอเคพี่โทษทีพี่
ทำไมทำไมพี่จะบอกว่าผมตลอดเลยวะ
โทษทีอะไรอะไรไม่ดีพี่จะนึกถึงวินก่อนเลยพี่ขอโทษ
ใจเย็นดิ
มันมีเครื่องบินไหมอยากอยากได้เครื่องบินตอนนี้
ผม
เฮ้ยไอวิน
ล้อมเกาะไม่แน่นนะ
อะไร
ไอเด็ก
อ๋อไม่ผ่านแล้วแหละผมอยากได้เครื่องบินสักลำหนึ่งอะตอนเนี้ย ท้อใจแล้วเนี่ย
ได้เครื่องบินมาคือจบเกมเลยฮะ
แข่งรถอย่างเดียวเหรอเดี๋ยวมีพวกร้านแมนยิงกันแข่งวิ่งอะไรอีกนะครับผม
มันมันมีเครื่องบิน มีเครื่องบินแบบเนี้ย โกงไปแล้วป่ะเนี่ยไปเอาเครื่องบินเนี่ยโคตรโกงเลยเนี่ย
ใครทำมันใครทำนิสัยอย่างนั้นวะ
ปึ๊บ
บินไง
โอ้ผมไม่ทำหรอกฝีมือผมมีเยอะ
ถ้ามีเครื่องบินเอาปะ
ไม่เอาอะ
ไม่เอาเครื่องบิน
ไม่เอารถ
ไอเด็กเปรต
กูจอดทิ้งไว้เลย
คุณจำไว้ว่าสุดท้ายมันต้องสูงหน่อยนะผู้ชม
เอาวินน่ะ
พี่ดิฟขนาดนั้นละ
อันสุดท้ายต้องสูงหน่อย
ได้มาเมื่อไหร่เพิ่งเล่นมา เล่นมาตอนก่อนเปิดไลฟ์วันนี้ไม่ได้ไปขายของไง
มันทำแมปใหม่เหรอ
แซงไป
เคนไอ้คุณเต้ย เต้ยมันทำแมปใหม่เหรอ
ไม่นะคุณบอสปกตินะฮะ
ทำไมสนามบินมันแปลกๆอ่ะ
เอาเหรอ
ถึงแล้ว
อย่าเลยสิ
ตอนนั้น
ไม่คุณบอส teleport ไปแล้วภาพมันโหลดไม่ทันเปล่า
ผมไม่ teleport ผมขับมา ต้องของคุณเต้ยจะเอาทุกอย่างเลยนะ
เอาทุกอย่างให้เธอแล้ว
โอ้ยลูดลูดลูด
ไปที่ที่
ไม่มีคุณบอสบางทีมันก็บางทีมันก็ไม่มีมาให้นะ
พี่จะพี่จะ
โอ้โหตามไปสูงไปไม่
ทหารนะ
พี่บอส
ลอง
ค่ายทหาร
ได้ตามไป
ค่ายทหารลองค่ายทหารดู
โอ้โหคนละโยชน์เลย
พี่บอส พี่บอส พี่ฟังผมนะพี่ พี่กด เอฟ สี่ ไปที่ฟังก์ชันเอ่อ car spawner แล้วก็พิมพ์ไป
สี่
X เอ่อ เอ่อ
บอกไม่ได้ใช้ เดี๋ยว
หา
L A Z
พยายามไม่ได้ใช้
spawner ไปก็เป็นไอ้นี่ไปเลยเป็นโหมดบินเลย
E R
pilot
สนับสนุนไม่ดีลูก
คนไม่ได้ใช้อยากให้ใช้
ไม่ได้ใช้อะไรเวอร์แปดพัน
ที่
ปุ๊บเอาละ
ไปทันไหมเนี่ย
ไปสนามไปสนามบินเหรอพี่
ไม่ใช่ ฐานทัพ
มัน
พี่ก็ว้าไปสิพี่จะไปทำไม
ไม่วาร์ปไม่ได้บอกไม่มีไม่มี
พี่ไม่ต้องโกหกก็ได้
ไม่เคยใช้
ไม่ไม่ต้องพูดหรอก
มาทันเปล่าครับพี่เคนทันครับทัน
แค่ไปทำภารกิจเดียวแม่งก็เวลแปดพันแล้ว
ภารกิจโปรเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ใช้โปรพี่ใช้
ภารกิจเป็นภารกิจที่ทำเพื่อคนดู
เฮ้ย
พี่ใช้โปรทำภารกิจเหรอ
สุดท้ายแล้ว มึงยังมีแถมให้กูอีกเหรอ
เป็นช่วงนี้เปล่า
โอ้ยเบน
แต่ผมรู้วิธีผ่านแล้วผมว่ารอบนี้ผ่านแน่นอน
ได้เหรอ
หลายรอบแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย
แน่จะจะเสียหลักงั้นเหรอ ฉันไม่ให้แกได้เสียหลักหรอกนะ
สวย
วู้ฮู้ได้แล้วเว้ย วู้
พี่เต้เปิดโปรครับน้องๆ
ผมจะได้ checkpoint นี้ ไอวินที่หนึ่งเหรอเนี่ย
เฮ้ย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 
เอาเรื่องอยู่นะฮะท่านผู้ชมฮะ
โอ้โหข้างหน้าโคตรยากอะพี่เตอร์
ไม่เท่าไหร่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 
แปดร้อย
ฮะ
แปดร้อย
ไอ้ยี่รถโรงพยาบาลมาเลยมารับมึงวะเนี่ย
ในสุดเราก็ผ่านมันมาได้แล้วเรามาย่างตรงนี้กันต่อ
ตรงนั้นไม่ยากหรอกพี่มันแค่พลิกไปพลิกมาสี่ห้ารอบ
แม่ผมผมมองพี่กำลังมองหา checkpoint อยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนจะได้อ๋อเห็น
มัน
อ๋อพี่เต้จะได้โกง
แล้วอยู่บนยอด
มันอยู่ข้างบน
ได้ไง
มันต้องหมุนขึ้นปั๊บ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 โอ้โหมันมันหลายดอกมากเลยเนี่ย
โอ้โห
นี้
เซฟบอกว่าพี่บอสกด
รถไม่
เอฟ ห้า มามันจะมีให้ปิดดาวอยู่
โอ้ต้องพีกึบเลยฮะ
ไม่ไม่มันมันต้องไป
ใช่เหรอ
player option ก่อน
ใช่เหรอวะ อะไรเนี่ยแต่ละคนเนี่ย
ใช่ใช่ พี่ยอมรับความจริงได้แล้ว
ผมไม่ลงรถยังลงไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> เซ็งมากเลยครับไปเจอ
พี่พี่โปรพี่ก็บอกโปรนะครับ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
มึงคือมึงจะเอาให้พี่บอสโปรให้ได้เลยใช่ไหม
ใช่
เออ
ไม่ด่านนี้พี่เล่นมันยากจังครับใช่ครับด่าน
เคนคุณเคน
พี่บอส
ว่าไงพี่
ธรรมดาพี่ไม่ค่อยเล่นกันฮะพี่พี่พี่เบื่อ
ว่านะเส้นชัยมันต้องกลับไปที่เดิมเชื่อป่ะ
ผมร้อนครับผมอยากได้หิมะพี่บอสช่วยหน่อย
เอากรงปะเอากรงเอากรงขังไว้คุณเคน
อะไรนะพี่
เอาลูกบอลพี่เจนบอก
อย่าบอกนะว่าพี่เป็นคนเอากรงมาขังผม
ลูกบอลขังคน ใช่
คนละเซิร์ฟเลยเนี่ย
อ๋อ
พี่บอสเอากรงมาขังพี่เคน
ก็ไม่ครับ
โอ้มันทำไงวะ
ไม่ไม่ไม่โอ้ yeah boy
ต้องดูทางก่อน
อ๋อ
เออรถเสียหลัก
แล้วสีเขียวของใครอ่ะ
พี่เต้ยเนี่ยแหละพี่มีคนเดียวเนี่ย
ผมเองคุณบอส
แหมเห็นสีส้มแล้วผมเห็นแล้ว
พี่บอสใช้โปร โปร spectator เอา
เอาละ โอ้ต้องขึ้นเลยนะเนี่ย
หายไปแล้ว
โอ้โหรถเสียหลัก
บอสใช้โปร
โอ้
spectator ไว้พี่
บ้านแล้วคุณเต้ยโคตรสูงเลยอะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นฮะ
พี่บอสใช้โหมดเว็บ
เดี๋ยวฮะผมมองไม่เห็นอะไรเลยนะผู้ชม
spectator
ผมรู้แค่ว่ามันต้องขึ้นอย่างเดียว
เป็นสุดทางเลยอะ
อ๋อ
เกือบสุดอะคุณเต้ย
พี่เตอร์พี่เตอร์ก็อยู่กับผมแล้ว ข้างหน้าพี่มันจะมีช่องอยู่
เอ้า ชิบหายแล้วคุณบอส
ร่วง
เลย checkpoint โอ้ยแก
<laughs> เห็นเวลาเห็นเลยเวลาเลี้ยวลอยฮะมาใหม่อีกทีหนึ่งพี่เต้ย
ไอเวรเอ้ยกูไม่เห็น
อ้าว เต้ยทำอะไรตรงเนี้ย เต้ยมันจอดรถขวางทางอ่ะเอารถออกไป ไป
คุณบอส
ผ่านแล้วทุกคนไอวินกูผ่านแล้ว
จะบ้าตาย
เฮ้ยกูเลย ไปทีนึงจะไปอะไรไปอ่ะ ไปทีนึง
ทำไมพี่ช่ำอย่างวะด่านอย่างเนี้ย
บนแล้วบนอีกมันปวดหัวใช่ไหม
โอ้ย
เต้ยคุณเคนไม่เห็นเลยเคนอยู่ไหนอยู่ข้างบน
ผมมาเกิดใหม่แล้วพี่
บนเขียวๆข้างบนใช่ป่ะไอ้ปลายๆเขียวๆอ่ะ
<laughs> มาเกิดใหม่แล้ว
ใช่ใช่พี่ใช่
พี่เขียนมาเกิดใหม่แล้ว
โอ้ยเกือบได้ละ
แค่ครบหมด
ผมก็ว่างั้นแหละน่าจะพี่เต้ยน่าจะออกก่อน
เฮ้ยเคนทำไมพูดจาดูผิดพี่อย่างนี้เนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวไม่จริง
ออกไหมที่หายไปนาน
เดี๋ยวใจเย็น
โอ้แม่งไม่พีคให้ผมอะ เฮ้ยใครทำเสียงอะไรวะตกใจหมดวิน
โอ้พี่ไม่ต้องตกผมมาตกใจพี่หลายรอบแล้วพี่ไม่ต้องมาตกใจคนอื่นเลยพี่เสียงพี่เป็นแบบเดียวกับวินเลยเมื่อกี้
เอาเหรอ พี่ตกใจหมดเลย
ใช่ คนอยู่ในห้องสิบคนพี่เต้ยเข้าไปพูดทีหนึ่งคนแม่งตกใจกันทั้งทีเอสแหละตอนนั้นอะตอนที่พี่เต้ยเพิ่งเข้าทีเอสมา
ไม่เป็นไรวะไม่ไม่ใส่ไม่ไม่ดี
พี่บอสไลฟ์ไหมพี่บอสไลฟ์ครับไลฟ์ใช่ไหมพี่
ไม่ครับ
เอ้าไม่ได้ไลฟ์ <laughs> ว้าว
ไปไม่ไหว อยู่ไม่กันไรไม่ไหลไม่ไม่ไหวเฉย
เขียนว่าว
ไหลไม่ไหลจะไหวได้คุณบอสแฮกก็กินสเปคเยอะแล้ว
เขียนว่าว
เปิดแฮกกินสเปคเยอะปกติ
มีแต่คนรู้ว่าพี่บอสเปิดแฮก
อ้าวอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมครับตอนนี้เราจะไม่พลาดนะเมื่อกี้เราได้รับบทเรียนอันใหญ่ยิ่งไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โหรถดิฟพ่อมึง
ว้าวโดนละ พี่เคน
อะไร
ผมว่าผมก็โดนโดนกระทืบหลายครั้งนั่นแหละ จริง
ใช่ใช่แน่นอน
วู้ฮู้ได้แล้วเว้ยรอบนี้ไม่พลาดครับท่านผู้ชม
พี่เคยเห็นหน้าวินไหมไม่เคยครับ ถ้าเห็นหน้าวินไอวินน่าจะไม่ได้อยู่อะไม่ได้อยู่ที่บ้านอะอยู่ในโรงแทนโดนคนไปรุมกระทืบเต็มเลยไอเซฟหนึ่งแล้วเนี่ยไอเซฟรออยู่
ไอเซฟรอรอกระทืบมาหนึ่ง
โอ้
ไอเซฟรอตั้งนานละมันบอกกูเนี่ย
เราเด็กวันนั้นใจกันได้นะคะที่ทูเลตศูนย์
มาเถอะ
แปด สาม เจ็ด แปดสอง
หมายถึงหมายถึงว่ามาเหอะผมไหวอยู่แล้ว
แปดเก้าสามสองนะครับสิบบาทขั้นต่ำขึ้นหน้าจอนะครับต้อง
ใส่คุณ
เออ
สิบบาทขั้นต่ำนะครับส่วนใครมีทุนทรัพย์บาทเดียวห้าบาทก็อยาก
แม่งไม่เล่น
donate ก็ขอบพระคุณมากเลยอาจจะไม่ได้ขึ้นหน้าจอแต่ก็ขอบคุณนะครับที่
ใช่ครับ
donate สนับสนุนกันนะครับ
donate ขั้นต่ำสิบบาทขึ้นหน้าจอนะครับผมของพี่เต้ขึ้นหน้าจอผมขึ้นหน้าหนึ่งนะ donate สิบบาท
เป็นหนังสือพิมพ์เลย
<laughs>
หนังสือพิมพ์ไทย
ไทยรัฐพี่ไทยรัฐ
อันนี้เราต้องเอาค่ายใหม่ที่ไม่โดนลิขสิทธิ์ไง
เอาพี่เต้มาถึงแล้วเหรอ
เคนจะบินไปไหนครับคุณเคน
ว้าว
โอ้ยมันต้องขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ
บินไปไหนครับบินโคตรสูงเลย
มันต้องกระโดดสูงมากอ่ะห้ามปัดห้ามอะไรเนี่ยไม่งั้นเสียหมดเลยเนี่ย
ด่าน ด่านนี้มันจะไปไหนนะไปดวงจันทร์เหรอ
พี่เต้เหมือนมารีเลยเมื่อกี้
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยน่ารักขอบคุณครับ
จำผมได้มั้ยครับพี่ชาย
ผมน่ารักขอบคุณมากครับเลยนะสิบบาทจำไม่ได้ครับผมจำไม่ได้ครับผมขออภัยด้วยฮะต้องโดนเองพี่บ่อยๆลูกพี่ถึงจะจำได้แต่ขอบคุณมากเลยฮะ
ขนาดพี่เซฟก็ยังจำไม่ได้เลยพี่เตย
เออผม donate ให้อ่านชื่อผมพานุพงศ์อะพี่
อันนี้เซฟเหรอ ไม่ไม่ใช่เซฟหรอไอเซฟมันไม่ใช่หรอ
ใช่ไอเซฟมาเล่าให้ผมฟังอยู่ผมลองไปแล้วผมก็ไปลองเหมือนกันพี่เต้ก็ไม่ไม่ขอบคุณผมไปขอบคุณพานุพงศ์ซึ่งก็เป็นผมมาแหละ
ใช่เหรอ
เออผม donate ให้พี่ไปอ่ะ
หรอจำไม่ได้
เออพี่บอกขอบคุณพานุพงศ์ด้วยนะครับ
พี่ก็ว่าชื่อคุ้นๆ
กูเล่นกับพี่เต้มาสี่ห้าปีพี่เต้ยังจำกูไม่ได้คิดดูแล้วกันนะครับคนดู
มึงเช็คชื่อเกมเอ็กซ์กูได้จำได้
ถ้าผมใช้อยู่ชื่อเกนเอ็กพี่ลองย้อนไปดูดิผมเขียนเกนเอ็กแต่ว่าในโปรแกรมพี่มันขึ้นเป็นภาษาไทยขึ้นว่า
เออมันขึ้นพานุพงษ์ไง
พานุพงศ์ไง
มึงท้ายมันขึ้นเกมเอ็กซ์ดิผมจำได้
เป็นชื่อจริงไง
ไม่ได้ไว้
เออผมอุตส่าห์เขียนไปแต่มันก็ขึ้นในหน้า donate ของพี่ใน event list ว่าเคนเอ็กนะพี่
หรอ
ใช่เห็นเซฟบอกพี่เต้ยชอบจำไม่ได้ก็เลยลองดูเออใช่พี่เต้ยก็จำไม่ได้จริงกันแหละ
นั่น donate บ่อยๆดังคุณบวรวงศ์ไอ้คุณบอสไงคุณบวรวงศ์เขา donate แล้วผ่านกูจำได้ขึ้นใจเลย มันต้องอารมณ์นั้น
ถ้าพี่จำไม่ได้พี่ก็แย่มากแล้วแหละ
ปุ๊บโอ้ยไม่ได้มันต้องกระโดดข้ามเทคเดียวเลยเหรอ
โอ้ไม่นะ
ผมไม่ถึงแล้วเนี่ยด่านแม่งทำมันไม่สมดุล
แรงส่งหมด เชื่อความอยู่ข้างบนจริงไหมมันอยู่ข้างล่างวะมันหลอกเราป่ะ
ข้างบนพี่ผมเห็นละ
ข้างบนพี่ ผมถึงแล้ว
ทีเดียวผ่าน
บิน
หึ
ถึงตรงจุดนั้นอ่ะพี่ว่านะมันจะน่าจะลวดลงมาชั้นล่างเลยอ่ะ
ต้องฟูดฟูด
เพราะไม่มีจุด
ใช่
จุด checkpoint เลยอ่ะรถมันดีนะ
ฟูดขึ้นไปเลยฮะ
อ้าว
คุณเคนอ่ะ
อ้าว
อะไร
ไม่ตรง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่พี่คิดเอง
ผมเบื่อขี้หน้าพี่จริงๆนะเนี่ย
คุยแล้วมันสะดุดท่านผู้ชมมันไม่สะดุดคือมันปึ๊บต่อเลยอะ
ไอวินตามไปแล้วเหรอวะ
เออ
เฮ้ยคุณเคนอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ
ใช่พี่
ผมตามพี่มันติดๆเลย
เฮ้ยวินมันตามผมมาผมเปิดที่หน้าวิน
พี่มีคน มีคนคอเฟซผมมา
พ่อมึงหรือเปล่า
ผมเสียแล้วพี่
เอาไอ้วินเราใช้แฮกก่อนพ่อใช้อยู่
พ่อเป็นไรวะ
อืม
อ้าวพ่อเป็นผู้ให้กำเนิดถามได้
อ๋อไม่ใช่
แม่พี่แม่ แม่ผมให้พี่
อ๋อ
แล้วพ่อมึงทำอะไร
ทำเหมือนพ่อพี่อะ
อ้าวเหรออ้าวใช่เหรอเนี่ยพ่อมึงพ่อกูเนี่ย
ไม่ใช่ พี่ถาม
พี่น้องร่วมสายเลือด
ไอ้กูฆ่าตัวตายแป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
โอ้ยยากอะ มาใหม่
เพสองรอบไปนะไม่ไม่ตรงเนี่ย
ถามแปลกๆว่าพ่อผมทำยังไง
รอคุณเคนอยู่เนี่ยปลายทาง
เออ เอ้ย
พี่ทำไมมันไหลวะ
เฮ้ยมันเบี้ยวทุกรอบเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยตกใจ
โอ้โห
แจ็คบอยอยู่ข้างหน้ากู
พี่เต้ยซื้อไม้ใหม่เหอะเชื่อผมพี่เพื่อคนดูเนี่ยผมว่าที่คนดูน้อยผมว่าไม้พี่แตกแน่เลยดูจากทรงเนี่ยซื้อไม้ใหม่เถอะเชื่อผม
เพื่อเพื่อพวกผมด้วยนะพี่
พี่ขอโทษทุกคน
คุณเคนต้องไปไปขวา
ไม่พี่ซื้อไม้ใหม่พี่พี่ขอโทษผมโดยการซื้อไม้ใหม่พี่
พี่ไม่ตังค์พี่ไม่พอลูกรอก่อน
มันต้องไปหมุนในปล่องอะไรหรือเปล่าถอยหลังในปล่องหรือเปล่าผมไม่รู้อะ
ยังไงเนี่ยพี่เคน
ผมว่าต้องไปถอยหลังในปล่องอะเพราะตรงนี้มัน
มึงลองไปดูก่อนแล้วมึงจะได้รู้ว่าควรจะทำไง
ไหวเหรอ ไปได้ป่าวะ แต่มันยากอะเห็นฝรั่งมันเล่นอยู่
โอ้โหเดี๋ยวนะ
มึงรู้ยัง
อะไรเนี่ย
ว้าได้แล้วเว้ย
เจอเบรกอะถอยหลัง
มันต้องทำอย่างนี้จริงเหรอวะ
กว่าจะได้เว้ยเลย
ปุ่มออกอยู่ตรงไหน ปุ่มออกอยู่ตรงไหน
เฮ้ยแต่ฝรั่งมันเล่นเล่นเก่งมากคุณคุณเคน
ใช่พี่
ก็เรื่องของฝรั่งมันก็เรื่องของฝรั่งมันพี่
โอ้ ยจะได้
อ๋ออ๋อแล้วมึงพูดอย่างเงี้ยไปบอกได้ไงเนี่ยเฮ้ย
ถ้าไม่ถอยหลังก็คือไม่ผ่านทำอะไรไม่ได้
มันแล้วมันต้องถอยหลังไปทางไหนอะ
ถอยหลังตายอะ <laughs> ไอ้ตายตรงที่เบรกไอ้เมื่อกี้
ถึงบิช
มองเห็นละ พี่ไปด่าพี่บอสกะหรี่ทำไมเนี่ย
อ๋อไอวินด่าพี่บอสเฉยอะ
พี่อย่าด่าเมื่อกี้อะ
อ๋อคุณเรื่องสิบบาทครับปัชวีครับ
ไหนวะตอนไหนมั่ว
ใครได้ที่หนึ่งและสองทักมาหา
ไม่ได้ด่ามึงอะด่า
พี่
ผมตามชื่อโดเนทนะครับผมไปละ
พี่บอก fucking bitch
ผมว่านะ
ปัชวีจะทักไปยังไงอะลูก
ต้อง ต้องถอยหลังมาตั้งแต่แรกอะเพราะถ้ามันถอยหลังตรงตรง
ตอนหลัง
Facebook
ปล่องไม่
แต่แรกแรงไม่ไม่ถึงพี่แรงไม่ไหว
เหรอ ขอบคุณเก้าครับยี่สิบบาทครับ
แล้ว
สวัสดีครับพอดี
แล้วจะไปดันตรงไหน
เออ
ไปข้างนอกมาเลยเพิ่งดูอีก
แต่ตรงไหนได้
โอเคเก้าสวัสดีครับ
โหล่วงเลย แต่ผมต้องลองดู
ทำไงวะพี่เคนสอนเราเด็ก
อ่า
หมุนเหรอหมุนตัวแล้วถอยหลังเหรอ
อ๋อต้องไปหมุนในกล่อง
เก็บพอยละ
ทำไงวะพี่เคนสอนหน่อย
ไม่รู้
เป็นไงต้องถอยหลังอะ
ปัชวี donate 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 พี่เลยก็ได้ลูกหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวพี่ได้ที่หนึ่ง
ฮะ
ทำไม
เดี๋ยวพี่เต้ยใจเย็น
donate ไว้ก่อนเลยก็ได้ลูก <laughs> เดี๋ยวพี่ก็ได้ที่หนึ่งละ
อ๋อเอาอีกทีนึง
จริงแล้วพี่ได้ที่หนึ่งนั้นเจแปนซ่า donate มาให้พี่ก่อนเลยลูกพอเลยหนูไปปุ๊บเดี๋ยวกลับมาปุ๊บเห็นพี่พรุ่งนี้มาดูย้อนหลังพี่เตอร์ที่หนึ่งแน่นอนไม่ต้องห่วง
โอ้ พี่เตยรอซื้อ
เชื่อพี่ลูก
แล้วนี่ให้ผมกับพี่
เกมถอยหลังได้
น่าจะต้องขึ้นข้างบนก่อนโอเคโอเคต้องขึ้นไปข้างบนสุดก่อนถึงจะทำได้ผมเริ่มรู้ทริคแล้ว
ตะวัดตูดเอาพี่
มันต้องกลางๆนิดนึง
ผมต้องหาวิธีก่อนแต่เมื่อกี้เหมือนจะได้แต่มันต้องเป็นทางแบบว่าทาง
พี่ชนอ่ะ
ขากลับเท่านั้นอะต้องขึ้นไปสูงสุด
โอ้ยเลยอีกแล้ว
พี่ดูนะผมสอน
ไปครับ
พี่ spectator ดูผมยัง
ไม่จะดูนี่ว่ามันมันมีตัว มองไม่เห็นมันสูงเกิน
โอ้เวรกรรมเวรกรรม
โหล้อไม่แตะ
กล้องอะไรวะ
ดีช่องเนี้ยช่องเขาคง
จากเลย
ช่องอะไรวะไม่รู้จัก
พี่ถอยผิดวิธีใช่เหรอทำไงไม่รู้อะ
อืม
โอ
คน้ คนโหดมันคนโหดมันคนไม่ค่อยรู้จักไง
checkpoint ไปฮะ
เหรอ
อืม
จากเลย
ขึ้นบน
เอาพีเตอร์มาแล้วมาถึงแล้วเหรอ
เออถึงแล้ว
เหรอคุณเต้ย
ได้ละผมขึ้นแดงๆแล้ว อ้าวเคนอยู่นี่กันเหรอเนี่ย
หลังคุณเต้ย
ใช่พี่
คุณบอสไปไหนอะ
พี่บอส
คุณบอส
เขายืนมอง
ออกไปแล้ว
หายไปฮะ
เราจากที่ไกลๆอยู่
เอาคุณบอสไปแล้วเหรอ
เป็นพระเจ้าอยู่ไกลๆ
พี่บอสก่อน spectator ผ่านโปรอยู่
มันตายตึกอยู่เนี่ย
ฮัลโหล
เต้ยต้องถอยหลังนะคุณเต้ย
เอ้ากูผ่านเฉยเลย
ต้องฝึกเอาครับ
พี่เคนเนี่ยเพิ่งผ่านมานะผมยังแบบยังยังไม่เห็นหน้าพี่อ่ะผมไม่อยากเห็นว่าสีขาวๆวิ่งอยู่หน้าผมเลยละ
ก็สิ่งเหลืองๆนะ อ่า
สีเหลืองๆผมโป
ได้อะสีเหลืองไม่
โดนนี่ ผมกำลังหาวิธีอยู่
กูจะหมุนยังไงกูหมุนนึกสภาพหมุนไม่ออกเลยว่ะ
ผมไม่ใช้ไง ผมให้พี่แต่ผมไม่ใช้ไง
แล้ววินเอามาจากไหนอะ
เอาจากฝรั่ง
แล้ววิน
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
จะมาให้พี่ได้ไง
ถ้าผมเอาให้พี่แต่ผมไม่ได้เอา
เคนอย่าชนพี่นะ
ผมจะพยายามพี่
เป็นพี่นะ
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ามันล้อไม่เกาะพื้น
ไหว
วู้ ได้แล้วเว้ยโอ้อัจฉริยะ
ผ่านแล้วเหรอ
ผมได้ก่อนพี่อีกนะ
วู
เริ่มผ่านแล้วเหรอ
ผมไม่อยากขิงแล้วนะ
สุดยอด โอ้โหไม่น่าเชื่อนะผู้ชม
ผ่านแล้ว
ได้
ใช่
คุณเต้ย
เฉย
เต้ยอยู่ไหน
ผ่านไอ้ตรงจุดเมื่อกี้มาแล้วคุณบอสถอยหลังอะฮะ
โอ้ พี่เตอร์แซงกูอีกแล้ว
แล้ว คุณเต้ยต้องไต่ลงมาป่ะถ้าผมจำไม่ผิด
ไม่ครับขึ้นไปเลยครับปัดขึ้นไปเลยคุณบอส
เอ้าทำไมมันพลิกกลับเองอะ
ไม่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  พูดถึงว่าแมปอะมันต้องลงมาอีกป่ะ
รถผมมันพลิกกลับเองเลยอะ
ใช่ใช่
เพราะว่า
เลี้ยวนิดเดียวมันพลิกกลับ
เพราะคุณเต้ยต้องลงมาอีกสามสามวงอะ
มันเป็นดิฟอะ
รอผมไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูกัน
พี่เตอร์โดดร่อมไปเลยพี่
มันโดดได้ไหนได้เวน
เนี่ยแหละคุณเต้ยไอห่วงฟ้าข้างหน้าคุณเต้ยอะไอที่มันจะวิ่งลงมาประมาณสามห่วงคุณเต้ยไม่มีหยุดเลยไม่หยุดเลยนะ
ทำไมฮะ โอ้
อ่าสวย
สามห่วงเลยอะ
โหสุดยอดเอาละเตรียมตัวรับมือครับ
ต้องหมุนเร็วแต่พี่ทำช้าเหรอ
แต่มันจะมีปัญหากับห่วงสีเหลืองนะคุณเต้ยแถบสีเหลืองอ่ะ
คุณบอสพูดปุ๊บผมระแวงผมชนก่อนเลยประเดิม
ไม่ทัน
พี่บอสเพิ่งถึงนี่อยู่เลยเหรอ
อะไรเปล่า
โอ้
เพิ่งถึงนี่อยู่เลย
พี่ขึ้นมาดูตรงนี้เฉย
สามรอบ
อ๋อ
ถ่ายขึ้นมา
เข้าตรงนี้พอดีเป๊ะ
แล้ววินอ่ะตกมาเหรอ
ไม่ผมผ่านตั้งนานแล้วพี่
ใช่แหละวินตกมา
โว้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 
ผมผ่านแล้วจริงๆมันให้ไต่เป็นเส้นไปเลยพี่
ตายมาสามสามวงเลยอ่ะ
ข้างหน้า พี่บอสเรามาดูข้างหน้าดิพี่มันให้ไปเส้นเป็นไปเป็นเส้นเลยพี่บอส
โอ้ยเกือบอีกละ
ใช่ไงใช่ไงตายไปดิ
อืมอืม
ระวังชนมันชนไม่ได้ครับสะบัดไม่ได้
น่าจะจบลงถ้าตายตรงเส้นนี้น่าจะจบแล้วแหละ
ถ้ามันชนปุ๊บมันจะร่วงเลย
มั้ง
ไม่พี่ยังอีกตั้งสี่ checkpoint
ตีไหนอ่ะมันน่าจะวนอีกรอบเหรอมันไม่มีแล้วอ่ะ
มีมีมันให้ขึ้นไปอีก
ตายห่าผมไม่รู้แล้วจะไปสีม่วงหรือไปสีไหนฮะเมื่อกี้
คุณเต้ยต้องลอดลอดลอดช่องคุณเต้ยไม่ให้ชน
ใช่ใช่ก็คือจังหวะมันไม่ได้โอ้โหคือมันเลี้ยวไม่ขึ้นแล้วผมเห็นแล้วคือแบบผมรู้เลยว่านิ้วไม่รอด
ถ้าคุณเต้ย
โอ้โหไม่เห็นจริง
ถ้าคุณเต้ยผ่านสีเขียวนี่คือ
คือมันโผล่มาอีกทีปุ๊บคือเข้าช่องไปแล้วอะ
คุณจะถึง checkpoint ไง
ทรมานสุดเลยคุณบอสเลย
สีเขียวนี่คืออันสุดท้ายนะของ
พอวนกลับมาอีกทีปุ๊บคือเข้าช่องไปแล้วไม่เห็นเลย
เข้าจุดจุด checkpoint
อ่าจบสักทีไอ้ด่านอะไรก็ไม่รู้
ใช่เหรอเข้าเหรอ
ไอวินได้ร้อยหนึ่งละ
ปัชวีเขาบอกไปนอนแล้วเขาบอกให้ทักเฟซเขาไปเขาชื่อปัชวีอ่ะ
อ๋อถ้างั้นพี่เต้ไม่ต้องทักไปพี่
เอาเลยพี่ เอาเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาวินไม่เอาเหรอ
ไม่อะ
คนดีอ่ะ
นะ
คนดีเกินนะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนะ
พี่เตอร์ผมบอกผมบอกเทคว่าพี่
เออพี่รู้แล้ว
พี่โดดลงไปข้างล่างเลย
อ่ะ
นี่ไงได้แล้วเห็นแล้ว
เออ
อ่ะ
ง่าย
ไอเวรนะกูก็วนตั้งนานแล้ว
โอ้โหขนาดพยายามจะขึ้นสูงก็
กูก็
พี่เต้ย
เจอจุดไอ้ตรงนี้ก่อนทุ
วนไปเถอะ
พี่เต้ย
กรอบเลยมันเป็นไรวะ
กูก็วนไปเถอะ
ตอนแรกที่ผมเล่นทุกคนเห็นไหมว่าผมแบบขับไม่หยุดเลยนะ
พี่เต้ยพี่
ไม่เข้าไม่เข้าร่องสักทีไอ้นี่ทีนี้แม่งเข้าร่องทุกรอบเลย
พี่ทำ พี่เนี่ย พี่ พี่เดินรู้วิธีที่ผมกักไว้ซะได้
ไม่พี่เพิ่งเห็นเมื่อกี้ไงคือพี่พลาดนะเมื่อกี้พี่เลยเห็นแล้วอ่ะ
อ๋อวินโกลงมาวิน
เออ
อุตส่าห์ไม่อุตส่าห์เนียนเนี่ยอุตส่าห์อยู่นิ่งๆแล้ว
โอ้คุณบอสบอกอดเลยครับเมื่อกี้คุณบอสจะให้วินครับพี่โอเควินอดได้ร้อยหนึ่งเลยจบแล้ว
อุตส่าห์อย่าให้วิ่งตายลงมา
พี่ก็โกงนะ
เออ
ผมอุตส่าห์แบบเอออยากให้ตายลงมาอยากไม่อยากให้โกงโอ้เต็งเลยวินอ่ะ
เออวินทำไมวินทำอย่างนี้เนี่ยตายแล้ว
พี่
คุณเต้ยเหมือนกันอ่ะ
งั้น พี่เต้ย พี่รู้ป่ะว่าผมบอกให้พี่บอสเอาให้พี่เลยอะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริง
เฮ้ยใจดีขนาดนั้นเลยวะ
แบ่งกับพี่เคนอะ
ผมไม่ผ่านหรอกดูสภาพแล้ว ดูสภาพเส้นแล้วเส้นโคตรยาว
เมื่อกี้ผมผมไม่รู้เลยนะเมื่อกี้ผมพลาดตกมาเองแล้วผมเลยเห็นอ้าวเฮ้ยมัน checkpoint อยู่ข้างล่างนี่หว่า
อ่ะ
ก็ใช่ไงผมบอกว่า checkpoint อยู่ข้างล่างผมก็บอกอยู่
ที่หนึ่ง
ผมผมไม่คิดว่ามันมันต้องแบบไต่อะไรขนาดนั้นแต่ไม่คิดว่ามันจะปุ๊บแล้วมาได้เลย
ผม ผมอยากให้คุณเต้ยตายไงผมไม่อยากให้คุณเต้ยโกงลงมา
อ๋อ หลอกให้ผมเหนื่อยโอ้โห เมื่อกี้ผมเกือบผ่านแล้ว เอาคนบอสอยู่จุดเดียวกับผมเหรอเนี่ย
ไม่พี่บอส
เปล่าผมขึ้นมาผมขึ้นมาชมเฉย
อ๋อ
ผมผมมาอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วตั้งแต่นาทีที่สิบแล้ว
อ๋อ มาแช่รอ
มาคุยกับใครวะ
พี่เตยบอสทิกอยู่
พูดนะฮะ
เคนคุณเคนถ้าคุณเคนผ่านแล้วคุณเคนต้องไต่ลงมานะไต่จากลงมาสามช่อง
เดี๋ยวพี่
ผมมีวิธีโกงอยู่พี่
โอ้
เต้ยมาตรงนี้ละงั้นผม
อ้าว
ไปละบุรีละ
จูบดังจุ๊บเลยเมื่อกี้
ล้อมันหลุดเนี่ยถ้าผมหยุดถ้ารถผมหยุดเมื่อไหร่นะล้อจะหลุดออกมาแล้วก็ร่วงออกมาเลย
วินเมื่อกี้วินลงมาวินไม่เจอระเบิดเหรอ
ไม่
เฮ้ย เอาได้เฉย เฮ้ยอะ สุดยอด
ใช่ใช่ แล้วแล้วก็วิ่งเข้ามา เต้ยแล้วก็คุณเต้ยเข้าเส้นชัยอย่าง
โอ้โหติดอะไร
สายสะอาด
ไป
อ้าวชิบหาย
เอ้า
ไปเหิน
ละอยู่
อะไรวะเนี่ย
กับอะไรก็ไม่รู้ร่วงลงมาเลย
ไหนวะเนี่ย
ก็ได้พี่
ที่อะไรอ่ะ
อ้าวเห็นแล้วมันอยู่ข้างล่างเหรอเนี่ย
เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้คุณเต้ยเหรอ
ครับ
<laughs> คุณเต้ยไปไหน
ได้แล้ว
แล้วคุณเต้ยเก็บ checkpoint ยังอ่ะ
เก็บแล้วคุณบอส สวยๆเลย
เข้าเส้นชัยยัง
กำลังเข้าแล้ว เอาละฮะ
เขียนบอท
คุณเต้ยแม่ง <laughs> คุณเต้ยเขาเหินมาเลย
น่าต้องดิฟไปอีก
จังหวะ
ฝั่งหนึ่ง ให้มันได้หมุนหน่อย
โป้งที่สองก็ได้ห้าสิบบาทครับผมเดี๋ยวรอปัชวีมาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่บอกปัชวีว่าพี่ได้ห้าสิบบาทไอ้วินได้ร้อยหนึ่งแต่วินไม่เอามันโอนมาให้พี่จะบอกอย่างงี้
ไม่ให้พี่เต้ยยี่สิบห้าบาทให้พี่เคนเจ็ดสิบห้าบาท
เฮ้ยมันใจดีอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
ได้เท่ากัน
ยอด
ไม่ได้เท่ากัน
ด่านนี้ถือว่า
ไม่ได้
สนุกและก็ยากมากๆด้วยนะฮะต้องใช้เวลาและใช้การเรียนรู้คือแบบ เยอะมากนะครับโหคือผมไม่เคยเล่นด่านที่แบบกลับหลังขนาดนี้มาก่อน
อ้าวเขียนไม่ได้นี่
แล้วคุณเต้ยเหินมันยังไงอ่ะ
ยอด